วันที่คุณอ่อนล้าเจอปัญหามากมายร้อยพัน ตอนที่คุณหลับนั้นให้รู้ยังมีใครเคียงข้างคุณ ทุกข์ต้องทนอย่าท้อ อดทนรอให้สู้ต่อไป ยังมีคนที่ห่วงใยยังมีน้ำใจไม่ทอดทิ้งกัน ในวันที่ฟ้าถล่ม ในคืนที่ดินทลายในวันที่เดือดร้อนใจพวกเขาจะมา วีรบุรุษสีเขียวรักเดียวมีใจให้ จะบุกน้ำลุยโคลนเข้าไป ปกป้องคนไทยทุกคนวีรบุรุษสีเขียวเหนื่อยล้าหมดแรงก็ต้องทนเพื่อคนไทยทุกคนได้หลับสบาย ในวันที่ฟ้าถล่ม ในคืนที่ดินทลาย ในวันที่เดือดร้อนใจพวกเขาจะมา วีรบุรุษสีเขียวรักเดียวมีใจให้ จะบุกน้ำลุยโคลนเข้าไป ปกป้องคนไทยทุกคนวีรบุรุษสีเขียวเหนื่อยล้าหมดแรงก็ต้องทนเพื่อคนไทยทุกคนได้หลับสบาย วีรบุรุษสีเขียวรักเดียวมีใจให้ จะบุกน้ำลุยโคลนเข้าไป ปกป้องคนไทยทุกคนวีรบุรุษทหารกล้า เพื่อปวงประชาก็ต้องทนเพื่อคนไทยทุกคนได้หลับสบาย สละชีวิตให้เราได้อยู่สบาย
เอาละครับคุณผู้ชม ในที่สุดการเดินทางของทีมงานที่มาพร้อมกับพี่ทหารหน่วยแพทย์ก็ได้มาถึงที่หมายแล้วล่ะครับ ช่างเป็นเวลาที่น่าประทับใจและน่าจดจำเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในยามวิกฤตอุทกภัยเช่นนี้ ได้พบเจอพูดคุยกับคนไทยจิตใจดีหลายท่านที่มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง โดยหวังเพียงเพื่อความสบายใจในการเห็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองปลอดภัยและมีความสุข นับเป็นตอนพิเศษตอนหนึ่งครับที่ผมยินดีเสนอเป็นอย่างมาก แต่เรื่องราวของการเดินทางยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ การเดินทางของเรายังมุ่งหน้าต่อไปที่โรงพยาบาลราชวิถีที่มีการรวมกลุ่มจิตอาสาในการสร้างแนวป้องกันกระสอบทราย ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมต่อไปในตอนหน้าครับ
วันนี้ก็จะมีการระดมจิตอาสานะครับ ทั้งบุคลากรในโรงพยาบาล แล้วก็มีจากนอกโรงพยาบาลมากมายหลายร้อยท่านนะครับ มาช่วยกันนะครับ แล้วก็ ในการที่จะเทตักกระสอบทราย ตักทราย แล้วก็ขนกระสอบทราย
เราไปเห็น เห็นคน คือ คือเราเข้าใจว่ามีคนที่รักพระองค์เยอะ แต่ก็ไม่ได้แสดงความรักออกมา คือก็มีแต่พูดว่ารักขอทรงพระเจริญอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถามว่าในเมื่อวันนี้เนี่ยมีคนที่คิดไม่ดีกับท่าน แล้วหรือถ้ามีคนคิดดีต่อท่านแหละ แต่เราเนี่ยเราออกมาทำอะไรให้ท่านได้บ้าง
วันที่คุณอ่อนล้าเจอปัญหามากมายร้อยพัน ตอนที่คุณหลับนั้นให้รู้ยังมีใครเคียงข้างคุณ ทุกต้องทนอย่าท้อ อดทนรอให้สู้ต่อไป ยังมีคนที่ห่วงใยยังมีน้ำใจไม่ทอดทิ้งกัน ในวันที่ฟ้าถล่ม ในคืนที่